โอ้ยกุกกี้รันดังไปหมดโอเค <coughs> พร้อมละ
ไม่บอกมันจะได้หรี่เสียง
โอ้ไม่ต้องหลีก็ได้หรอกแม่มาถึงขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือว่าเดจาวูนะคะรินก็เลยกลับมาสิงโดอีกครั้งหนึ่งนะ RN Channel นะคะช่วงนี้ขอเสนอ ช่วงที่มีชื่อว่า Get Pat นรกแสก ไหนๆดูโอก็กลับมานะขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการในคลิปนี้นิดนึงโอเค <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชีที่หลงเข้ามา channel นี้นะคะ <laughs> รินน้ำยินดีต้อนรับข้าพเจ้าชื่อรินเอชาน หรือเรียกว่าพี่รินเจรินอายุสิบแปดเกิดวันที่เจ็ดเดือนแปดปีเก้าห้านะคะ
อันยองเขาน้ำตาเบอร์นิ่งเนอร์อายุสิบแปดเกิดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาปีเดียวกับลินจ้า
เอาล่ะไหนๆวันนี้ก็ได้เลิกงามงามดีเอ่อรินบ่นไปแล้วอ่ะครั้งก่อนอ่ะอันนี้ก็เหลือดูโอของรินที่เหมือนกับเก็บกดหรือไม่ได้ขี้มาสองสามวันเออ <laughs> ไหนว่าวันนี้ไปสอบแกทแพทมาเจออะไรบ้าง
ไม่ใช่สิตั้งแต่วันเสาร์ละไปสอบแกต
อ่ะฮะ
มั่วเลยจ้าเปิดไปดูคำตอบโอ้โหตอบไม่เหมือนกันเลย
โอ้โห
ฉันก็มั่นใจนะว่าเออทำถูกทำอะไรงี้พอเปิดดูในเว็บเด็กดี เฮ้อไม่ใช่เลยค่ะไปสอบมาใช่ไหมอารมณ์ไม่ค่อยดีตั้งแต่เช้าเลยประมาณว่าตื่นสายแล้วโดนเร่งแม่ก็บอกว่าถ้าไปไม่ทันก็ไม่ต้องไปแบบเป็นไงล่ะแบบอารมณ์ฉุนเฉียวตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปเกือบจะไม่ทันดันรถมาติดตอนที่จะเข้าไปสอบที่โรงเรียนอีก
สวยสวย
จะบอกว่าวันนี้สอบแพทครูมาแบบว่าชิลนะอันนี้กัดฟัน ชิลมาก เอาเป็นว่า มันผ่านมาแล้วอะนะก็ถ้าได้เกินสองร้อยนี่จะเต้น Overdose ลอง Channel นะเออ
แอบเธอพูดแล้วนะห้ามคืนคำนะเธอเธอต้องโอเวอร์โดสเป็นเพื่อนฉันนะยะ <laughs> ต่อไปเป็นช่วงสาระน่ารู้จาก RN ค่ะ
Channel เรามันมีช่วงนี้ตอนไหนวะไม่ได้เป็นทอล์กโชว์นะเว้ยเนี่ย
เดี๋ยว เอฟ ซี จะหาว่าเราไร้สาระไงร้องแต่เพลงอะไรก็เพลงโอ้โหเพลงเพลงไทยเพลงอะไรเงี้ยโอ้โหมันน่าเบื่ออะไรเงี้ย
งั้นสาระที่ว่าน่ะมันเรื่องอะไรอ่ะ
เอ่อ <laughs> ขอเสนอเรื่องช่วงล่างของคนเรา
เอ่อ งดหืนสักวันเถอะดูโอ channel อื่นเขาทำเพลงดีๆทั้งนั้น channel เรานี่ติดเรทไปสองเพลงแล้วนะเฟ้ย
แง ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนี่ก็คิดไปถึงไหนเนี่ย
คิดไปถึงช่วงล่างอะ
นะขอเสนอเรื่องของเสียที่เป็นของเหลวถ้าเข้าใจยากนะดินขอเรียกมันว่าเยี่ยว
ฉี่ ปัสสาวะนะ
ไม่เห็นฟื้นเลย
โอ๊ยแม่อย่าเพิ่งบ่นเข้าใจไหม
มันไม่ตายเลยอ่ะ
โอ้ยกุกกี้รัน
เออเรื่องเป็นมายังไงว่ามาดิ
เอ่อก็แบบว่านักวิจัยเขาว่ากันว่ากินฉี่แล้วสุขภาพดีไง
เออ
เออฉี่สามารถกินทาอาบดมแล้วก็สระผมได้ด้วยนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เอฟ ซี ทุกท่านคะในในที่นี้นะคะใครเป็นหอบหืดจงรีบไปเอาฉี่มาดมนะคะแล้วประกันว่าคุณจะหายเป็นปลิดทิ้งเลย
นี่นะฉันเป็นหอบหืดนะฉันก็เชื่อจริงๆว่ามันจะหายนะเว้ยมันหายตั้งแต่มีคนฉี่ใส่ภาชนะแล้วมาจ่อหน้าละสะอิดสะเอียนพิลึกอะ แล้วไหนจะเอามาสระผมอ่ะ มันสระได้ด้วยเหรอ
เออมันทำให้ผมนุ่มสลวยไงบำรุงหนังศีรษะขี้รังแกจะหายไป เอ้ยไม่ใช่ขี้รังแคหายไปเลยอะ
เอาคลี่ละเลงหัวได้ไหม
ว่างๆจะลองทำดูพูดแล้วอยากกินคัสตาร์ดมายองเนสว่ะ
ไปเลยไปไปไปกินเลย เออ เขาว่าแกงกะหรี่อร่อยนะเว้ย เออ แล้วฉี่ทำอะไรได้อีกอ่ะ
ก็ฉี่กินแล้วมันนึกถึง เอ็ม ร้อยห้าสิบอะนึกถึงอิชิตันกินทีอะไรที่เป็นสีเหลืองๆอย่างเก๊กฮวยอะ
แกก็เข้าใจนึกนะ ฉันเคยทำมันหกแล้วสีมันใช่เลยอะพูดแล้วแบบฉันอยากเข้าส้วมอะ
งั้นไปฉี่แป๊บ
มองที่เธอไปที่ไรใจที่เต้นอยู
เฮ้ยกระดาษทิชชู่หน่อยดิ
่ มันเริ่มช้าจนหายใจแทบไม่ออก นี่ใช่ไหมที่เรียกว่ารักหัวใจ
ไอ้น้ำมันทำอะไรของมันอยู่
So bad no one can stop him His love his love เป็นเพียงสิ่งเดียวที่จะยังคงเป็นสิ่งหนึ่งที่คนอย่างฉันต้องการ
วะ
มันจะอยู่ในแฟนตาซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปจอยเดี๋ยวออกไปจอย
เมื่อร่างกายฉันแบบนี้ Oh, he wants me.
อังกาเด
Oh, he's got
หัน
Oh, he has me. ไม่มีอะไรดีไปกว่าเธออีกแล้ว
ไปกว่าเธออีกแล้ ว <laughs> อย่าเวลาผ่านไปเร็วอะ
เวลาของ RN Showtime หมดลงแล้วปู
ไว้จะกลับมาบ่นแล้วก็เอาสาระดีๆมาฝากนะจ๊ะ
ขอลาไปก่อนไว้จะกลับมาเกียนกันแน่นอน บ๊ายบายทุกคนค่ะ
อย่าลืมฟัง Overdose นะ รอด้วยนะ ที่ RN เท่านั้น RN Channel แอะ